มาริชกานั่งอยู่ที่โซฟา คาริชมากับโซเนียมาบอกให้มาริชกาไปสนุกกับทุกคน มาริชกาปฏิเสธบอกมันเป็นงานของครอบครัวโอเบอรอย คาริชมาชื่นชมมาริชกาที่ไม่ถือตัว ลัศมีมองสมาชิกครอบครัวเต้นรำด้วยกันแล้วร้องไห้ด้วยความซาบซึ้ง เธอไม่สามารถควบคุมตัวเองได้และวิ่งไปกอดนีลาม ลัศมีบอกนีลามว่าเธอคิดถึงแม่ของเธอ เธอจะขอเรียกนีลามว่าแม่ได้หรือไม่ นีลามตอบตกลง ลัศมีกอดนีลามอีกครั้งด้วยความดีใจ นีลามยิ้มและมองไปที่ริชี ริชีกับวเรนดาตื้นตันใจ ลัศมีหอมแก้มนีลามบอกริชีว่าเธอมีแม่แล้ว ริชีบอกนีลามว่าเขาโชคดีมากที่มีแม่คนนี้ ริชีบอกรักนีลาม ลัศมีก็บอกรักนีลามเช่นกัน ดาดีชื่นชมนีลามบอกว่านีลามทำถูกต้องแล้ว ตอนนี้ครอบครัวพวกเขาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วคิรันนั่งอยู่ที่โซฟาคิดว่าตอนนี้ไม่เหลือความหวังแล้วและครอบครัวโอเบอรอยไม่เหลือความสัมพันธ์ใดๆกับมาริชกาอีกต่อไปโซนันถามมาริชกาว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาริชกาบอกปล่อยให้ทุกคนมีความสุขไปก่อนเพราะมันกำลังจะสิ้นสุดลงในวันนี้โซเนียมาถามคาริชมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นและพยายามจะเข้าไปหยุดนีลามคาริชมาห้ามโซเนียไว้ว่าเธอไม่สามารถทำลายการเฉลิมฉลองงานวันเกิดของนีลามได้ส่วนอายุชวนทุกคนเต้นรำด้วยกันต่อมาชาลูบรานี่เริ่มเต้นรำกับอายุธลัศมีจะออกไปเต้นรำด้วยแต่ริชีห้ามไว้บอกว่าเธอไม่ควรไปทำลายการแสดงของอายุธชาลูบรานี่ฝ่ายมาริชกาบอกโซนันว่าเธอรอไม่ไหวแล้วและเมื่อโคมระยะร่วงลงมาลัศมีก็จะถูกริชีและวเรนดาไล่ออกไปจากบ้านนี้โซนันถามว่าพวกเขาจะเริ่มแผนการเมื่อไหร่มาริชกาบอกเร็วๆนี้ส่วนที่ชั้นบนบาเวนเดอร์ปีนเก้าอี้พยายามตัดเชือกที่มัดโคมไฟระยะแต่เชือกไม่ขาดเขาคิดว่าเขาเริ่มลงมือทำก่อนที่มาริชกาจะโทรมาบอกเขาที่ห้องโถงคาริชมาถามโซเนียว่าเธอจะทำการแสดงให้นีลามดูหรือไม่โซเนียบอกเธอต้องการแบบนั้นแต่รัศมีทำให้เธอหมดอารมณ์ที่จะทำการแสดงคาริชมาถามโซเนียว่านีลามกับรัศมีใครที่สำคัญสำหรับเธอมากกว่ากันในที่สุดโซเนียก็ออกไปเต้นรำทำให้ทุกคนประหลาดใจโซเนียดึงนีลามมาเต้นรำด้วยรัศมีจะออกไป แต่ริชชีบอกว่ายังไม่ถึงเวลาพวกเขาที่ชั้นบนบาวินเดอร์ลื่นล้มจากเก้าอี้ทำมีดร่วงตกลงมาบนโซฟาที่ห้องโถงเบื้องล่างเขาคิดว่าแผนการเขาล้มเหลวอยู่เสมอเขาก็ไม่สามารถทำร้ายลักษมีได้จากนั้นบาวินเดอร์พยายามแอบลงมาที่ห้องโถงเพื่อจะเก็บมีดมาริชกาตกใจเมื่อเห็นบาวินเดอร์ปีนบันไดลงมาที่ห้องโถงเธอบอกโซนันว่าถ้ามีใครเห็นบาวินเดอร์ทุกอย่างจะต้องพังทลาย บาวินเดอร์เก็บมีดที่โซฟาสำเร็จเพราะไม่มีใครสังเกตเห็นเขาและกลับขึ้นไปชั้นบนมาริชกาโทรถามว่าเขาปล่อยให้มีดร่วงตกลงมาได้อย่างไรบาวินเดอร์บอกเขาพยายามจะตัดเชือกแต่เชือกเหนียวมากมาริชกาเห็นคาริชมามองเธออยู่จึงได้วางสายคิดว่าถ้าบาวินเดอร์ทำให้แผนการเธอล้มเหลวเธอจะไม่ปล่อยเขาไว้ต่อมาวิเรนดากับนีลามเต้นรำด้วยกันริชีจินตนาการว่าเขาเต้นรำกับลักษมีที่หายเป็นปกติอย่างโรแมนติกโซนันถามมาริชกาว่าเกิดอะไรขึ้นมาริชกาบอกว่าบาวินเดอร์ทำมีดร่วงตกลงมาที่ข้างล่างลักษมีเดินไปหาพนักงานเพื่อขอน้ำดื่มเธอเห็นบาวินเดอร์กำลังตัดเชือกอยู่ที่ชั้นบนสงสัยว่าเขากำลังทำอะไรอยู่บาวินเดอร์มองลงมาเห็นลักษมีคิดว่าลักษมีจะทำให้แผนการของเขาล้มเหลวจึงได้วิ่งหนีไปริชีเห็นลักษมีวิ่งขึ้นบันไดไปชั้นบนเขาก็วิตกกังวลบาวินเดอร์ถือมีดเข้ามาด้านหลังลักษมีด้วยความไม่พอใจลักษมีหันมาเห็นบาวินเดอร์ที่ใส่หน้ากากผีก็ตกใจและกรีดร้องทุกคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นริชีกับอายุธขึ้นไปชั้นบนริชีถามลักษมีว่าเกิดอะไรขึ้นลักษมียังคงตกใจไม่สามารถพูดออกมาได้อย่างชัดเจนริชีพยายามปลอบให้ลักษมีสงบสติอารมณ์พาเธอลงมาที่ห้องโถงมาริชกาวิตกกังวลว่าลักษมีจะเห็นบาวินเดอร์